มันเป็นไพ่ที่หมายถึงความสำเร็จแต่มันดันตกตำแหน่งปัญหาไงและที่สำคัญเนี่ยมันมีเรื่องของปัญหาจากคนเก่าแฟนเก่ากิ๊กเก่าเข้ามาสร้างปัญหาด้วยไงงานเนี่ยมันมีเข้ามาเยอะแต่การบ้านน่ะไม่ค่อยมีทำให้ชีวิตรักนะครับในสัปดาห์นี้เหมือนจะอยู่คนเดียวบ้างงานซะมากกว่านะครับ สวัสดีทุกคนนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการดวงวันศุกร์กับผมหมอมิ้นรูนทาโร่เหมือนเดิมและในสัปดาห์นี้นะครับดวงรายสัปดาห์ของคนทั้งเจ็ดวันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับการเงินการงานความรักปัญหาต่างๆใครอยากจะทำบุญอยากจะได้รับคำแนะนำนะครับทำที่ไหนดีมูอะไรดีติดตามกันได้ช่วงนี้ดวงวันศุกร์กับผมครับ สำหรับคนวันอาทิตย์นะครับสัปดาห์นี้บอกก่อนนะต้องระวังเรื่องของการเงินไว้นิดนึงช่วงต้นสัปดาห์มันเหนื่อยหน่อยแหละสัปดาห์นี้นะครับไม่ว่าอะไรก็ตามต้นสัปดาห์เหนื่อยนะการงานการเงินแต่ว่าไปปลายสัปดาห์ท้ายๆสัปดาห์จะดีขึ้นเพราะว่าไพ่ประจำตัวของคุณนะครับได้ไพ่ที่ชื่อว่าอิงที่หมายความว่าต้องผ่านพ้นเรื่องร้ายๆไปก่อนนะต้นต้นสัปดาห์เนี่ยเดี๋ยวไปปลายสัปดาห์กลางๆเนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นแล้วแต่ว่าสิ่งที่จะต้องเตือนนะครับคือเรื่องของการเงินการเงินในสัปดาห์นี้เหนื่อยนะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงเรื่องของปัญหาการเงินเข้ามาเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆเลยที่สำคัญหนึ่งอย่างปัญหาคือเสียเงินไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเช่นอยากซื้อนู่นอยากซื้อนี่กิเลสเยอะมากๆในช่วงนี้ต้านทานไม่ค่อยอยู่นะครับหรือมีเกณฑ์เสียเงินไปกับเรื่องของหวยเรื่องของการพนันอันนี้ระมัดระวังนะครับไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคไม่แนะนำให้ลำพัดในสัปดาห์นี้มีเกณฑ์การเสียเงินเยอะมากแน่ๆนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ส่วนในเรื่องของการงานนะครับปัญหาอะไรก็ตามแต่จะมีเพื่อนเข้ามาช่วยมีคนเข้ามาช่วยเหลือเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้สิ่งที่คุณจะต้องระวังไว้นะครับก็คือเรื่องของปัญหาจากการงานแล้วไฟคนเดียวบู๊คนเดียวจัดการคนเดียวระวังจะมีปัญหานะครับให้หาเพื่อนมาช่วยนะแล้วจะดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำเจ้าของธุรกิจหรือว่าคนที่ทำงานฟรีแลนซ์ก็ตามแต่แต่ในเรื่องของความรักนะครับใครที่มีปัญหากันในช่วงสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้บ่งบอกว่าจะดีขึ้นไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าการพูดคุยจะราบรื่นใครงอนงอนกันอยู่กดกดกันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์นี้เคลียร์กันลงตัวหรือใครรักกันดีอยู่แล้วนะครับก็จะหวานชื่นนะฮะเรียกว่าพูดอะไรก็แหมดูหวานไปซะหมดกุหลาบออกมาซะหมดเลยนะครับถือว่าหวานชื่นดีแล้วก็ที่สำคัญนะครับลองดูลองใช้คำพูดเนี่ยหวานเสน่ห์ในช่วงนี้สำหรับใครที่เป็นโสดหรือกำลังจีบจีบอยู่นะครับไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกว่าจะได้ดีเพราะปากของคุณเพราะฉะนั้นใช้ปากให้เป็นเสน่ห์นะครับอยากจะจีบอยากจะอะไรใช้วาทศิลป์ของตัวเองให้ดีๆแล้วมีโอกาสสูงจะได้ทำคะแนนสูงมากกว่าช่วงที่ผ่านมา สำหรับผู้ที่โสดหรือกำลังจีบจีบใครอยู่นะครับส่วนในเรื่องของคำแนะนำไพ่บอกว่าในสัปดาห์นี้ต้องใช้ความพยายามมากๆนะครับเรียกว่ามีเป้าหมายพุ่งชนมันไปเลยนะครับอย่าหยุดนะอย่าเหนื่อยอย่าขี้เกียจแล้วมันจะดีขึ้นเพราะอย่างที่บอกสัปดาห์นี้คนวันอาทิตย์เหนื่อยต้นสัปดาห์เดี๋ยวกลางๆไปแล้วจนถึงไปปลายสัปดาห์จะดีขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของคำแนะนำจะไปมูที่ไหนจะไปทำบุญจะไปทำทานทำกุศลไพ่ใบนี้นะครับบ่งบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องเสียสตุ้งสตางค์นะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าการทำบุญจากการลงแรงแล้วจะดีคืออะไรไม่ว่าจะไปช่วยงานคนอื่นเขานะครับงานสาธารณกุศลต่างๆหรือไม่ได้ออกเงินนะเงินอาจจะไม่ค่อยพอนะก็ตามแต่ไปช่วยลงแรงออกเหงื่อนะครับอันนี้แหละจะเป็นกุศลอย่างหนึ่งสำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์สัปดาห์นี้เพราะฉะนั้นคิดว่างานอะไรที่อยากจะทำนะครับและสามารถเอาแรงกายของเราเนี่ยไปช่วยได้จัดการลงไปเลยนะครับได้บุญได้กุศลเช่นเดียวกันไม่จำเป็นต้องเสียสตุ้งสตางค์เยอะมากนี่คือทั้งหมดของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ มาถึงหนุ่มสาวนักรักวันจันทร์นะครับทำไมผมถึงบอกว่าเป็นนักรักวันจันทร์ต้องให้ดูไพ่ประจำตัวของคุณในสัปดาห์นี้ซะก่อนนี่คือกีฟูนะครับกีฟูเนี่ยเราเห็นในรูปเนี่ยอาจจะหมายถึงความรักความสัมพันธ์แต่อีกในหนึ่งเนี่ยมันหมายถึงว่าอยากได้อะไรก็มักจะได้ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับและข้อที่สำคัญเป็นช่วงที่ให้ความสำคัญกับคนรักมากในช่วงสัปดาห์นี้และอีกในหนึ่งไม่ใช่แค่เรานะที่ให้ความสำคัญกับเขาเขาก็ให้ความสำคัญกับเราเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าอะไรนี่ไงผมขอพูดถึงความรักก่อนเลยก็แล้วกันนะครับได้ไพ่ใบเดียวกันตำแหน่งเดียวกันกับคนวันอาทิตย์เลยนะครับหมายความว่าที่ผ่านมามีปัญหากันเนี่ยเคลียร์กันลงตัวแน่นอนเคลียร์แบบไหนผมไม่อยากพูดมากก็ต้องลองดูในภาพเอานะครับจบแค่นี้สำหรับเรื่องของความรักใครที่ โสดอยู่ในตอนนี้มีเกณฑ์นะครับที่จะได้เจอคนถูกใจได้พูดคุยได้พัฒนาความสัมพันธ์หรือเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็คือได้โทรศัพท์ได้ไลน์เล็กๆน้อยๆให้มันกระชุ่มกระชวยหัวใจนะครับแต่ทีนี้สิ่งที่จะต้องระวังในสัปดาห์นี้นะครับคือเรื่องของการงานเพราะว่างานบ่งบอกว่ามีปัญหาเข้ามาจุกจิกตลอดเวลาเหมือนจะดีเหมือนจะเสร็จแต่ไม่เสร็จเคยเจอไหม final แต่มี final in final ส่งไปเสร็จ final in final และ final อีกอะไรอย่างเงี้ยลักษณะนั้นนะครับระวังเรื่องของการงานจะมีปัญหาต้องรอบคอบระมัดระวังไว้ให้ดีๆนะครับเพราะว่าในตำแหน่งของปัญหามันเป็นไพ่ที่หมายถึงความสำเร็จแต่มันดันตกตำแหน่งปัญหาไงเพราะฉะนั้นระวังการงานไม่สำเร็จไม่ตรงตามกำหนดที่จะต้องเสร็จนะครับแล้วก็ที่สำคัญในคำแนะนำเนี่ยก็ยังบ่งบอกว่าตรวจตาให้ดีๆเรื่องของการงานเนี่ยระวังจะมีปัญหานะครับส่วนในเรื่องของการเงินนี่เลยการเงินบอกว่าการเงินคุณในสัปดาห์นี้สำหรับคนที่เป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเจ้าของธุรกิจขึ้นอยู่กับความเหนื่อยของคุณการงานเท่านั้นที่จะสร้างเงินเข้ามาให้ ส่วนคนที่เป็นพนักงานประจำแน่นอนแหละครับมันก็ขึ้นอยู่กับการทำงานของคุณอยู่แล้วงานเข้ามาเยอะนะครับเหนื่อยเหมือนกันแล้วก็สิ้นเดือนได้รับเงินตามปกติไม่มีอะไรโดดเด่นหวือหวามากนะครับส่วนอยากจะทำบุญทำอะไรทำยังไงบ้างไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นเรื่องของความสมบูรณ์อาหารการกินเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะทำนะครับไปเลี้ยงอาหารคนไปเลี้ยงอาหารผู้เฒ่าผู้แก่ก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือในสถานที่ที่รับเลี้ยงคนชราก็ได้หรือไม่จำเป็นต้องไปที่นั่นก็ได้ครับตั้งน้ำไว้หน้าบ้านไปแบ่งปันตู้ปันสุขอ่าอย่างนี้ก็ได้นะเอาไปหย่อนตู้ปันสุขแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นเรื่องของอาหารการกินนี่คือทั้งหมดของผู้ที่เกิดในวันจันทร์สัปดาห์นี้ครับ มาถึงคนที่เกิดในวันอังคารกันบ้างนะครับสัปดาห์นี้เหนื่อยนะเพราะว่าไพ่ประจำตัวของคุณได้ไพ่ใบนี้ลองดูรูปเลยนะครับว่ามันเหนื่อยแน่นอนแหละชื่อว่าเออและเออเนี่ยบอกได้เลยครับมาถึงเหนื่อยแน่ๆคุณต้องทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตต้องอึดถึกทนถึงจะผ่านสถานการณ์แบบนี้ไปได้นะครับและที่ว่ามันมีปัญหาคืออะไรบ้างสัปดาห์นี้ระวังเรื่องของหมู่มิตรกันนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานหรือว่าเพื่อนรอบๆตัวคุณหนึ่งอย่างเลยการงานนะครับบ่งบอกว่าจะมีปัญหางานเหนื่อยนะครับระวังเรื่องของออฟฟิศซินโดรมด้วยหรือว่าเจ็บป่วยจากการทำงานนะไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทนั่งนานจนเกินไปเครียดมากไปหรือคนที่ทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะครับเจ้าของธุรกิจก็ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุจากการทำงานไว้ให้ดีๆนะครับจะมีปัญหาเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้และโดยเฉพาะคนที่ทำงานเป็นพนักงานบริษัทระวังนิดนึงครับจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนในที่ทำงานคุยเรื่องของการงานไม่ลงตัวไม่เข้าใจกันจะสร้างปัญหาได้ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับส่วนในเรื่องของการเงินการเงินเข้ามาชัดเจนนะครับว่าเป็นเรื่องของเสียไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องการเงินสัปดาห์นี้ขึ้นขึ้นลงลงนะครับเหมือนจะมีเข้ามาแล้วก็ต้องเสียไปเสียไปก็มีเข้ามาอยู่แบบนี้เป็นประจำตลอดตลอดทั้งสัปดาห์สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารและที่สำคัญระวังไว้นะครับเรื่องของการเสียหวยการเสียการพนันมีเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้อย่าเล่นครับเล่นแล้วไม่ได้นะไม่ว่าจะเป็นหวยหวยไทยหวยในหวยนอกอะไรก็ตามแต่ระมัดระวังไว้ก็แล้วกันนะครับส่วนในเรื่องของความรักนะครับมีหนึ่งอย่างที่ต้องบอกว่าแสดงความยินดีสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงสถานะความรักที่มีสัญญาณที่ดีมีความก้าวหน้าเข้ามานะครับใครที่โสดอยู่อยากจะทำคะแนนผมบอกได้เลยเคล็ดลับนะครับทั้งคำแนะนำจากไพ่เนี่ยเป็นเรื่องของครอบครัวเพราะฉะนั้นถ้ากำลังจีบคนคนนี้อยู่อยากจะทำคะแนนเข้าทางบ้านเขาครับเข้าทางผู้หลักผู้ใหญ่เข้าทางพ่อแม่ของเขาหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายอะไรก็ได้จะทำคะแนนได้สูงมากเพราะว่าผู้ใหญ่ของเขาจะให้ความรักความเมตตากับคุณแล้วคอยเป็นแบ็คให้นะครับหรือคนที่รักใคร่กันดีอยู่แล้วก็จะบ่งบอกว่า ในช่วงนี้เนี่ยนะครับมีสองอย่างนะหนึ่งคือชวนกันไปวัดไปวาไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยในช่วงสัปดาห์นี้หรือสองก็คือความรักมันหวานชื่นอยู่แล้วมันมีสัญญาณที่ดีเข้ามาอยู่แล้วก็คือความสุขในชีวิตรักสัปดาห์นี้ของคุณดีแต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังเตือนไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานนะระวังมีปัญหากับเพื่อนแล้วก็เรื่องของสุขภาพให้ระวังอาการปวดหลังปวดกล้ามเนื้อไว้ในสัปดาห์นี้ส่วนอยากจะทำบุญนะครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาซีเกลคือความสำเร็จแนะนำเลยการเงินและการงานของคุณนะครับมีปัญหาอยู่ในสัปดาห์นี้ต้นสัปดาห์ไปไหว้พระคเนศนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนมีพระคเนศมีพระพิฆเนศศาลตรงไหนใกล้ๆไปไหว้ได้เลยหรือมีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วก็จัดบูชาท่านสักหน่อยนะครับเอาผลไม้มาถวายเอาพวงมาลัยมาถวายที่บ้านหรือถ้าอยู่ใกล้ๆไม่ว่าจะเป็นลานเซ็นทรัลเวิลด์นะครับก็ไปได้หรือใครอยู่ห้วยขวางใครอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ไปไหว้ได้เลยต้นสัปดาห์นี้หรืออีกในหนึ่งเนี่ยก็คือทำบุญกับสัตว์ที่มีปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นต้องการค่ารักษาพยาบาลนะหรือว่าจะเป็นเรื่องของสัตว์ป่าที่มีปัญหาก็สามารถช่วยเหลือได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือทั้งหมดของผู้ที่เกิดในวันอังคารสัปดาห์นี้ เรเข้ามานะครับพวกเราวันเดียวกันบอกได้เลยนะฮะ มันไม่ค่อยหวานชื่นรื่นรมสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินนะครับเรามาพูดถึงการเงินกันก่อนก็แล้วกันนะครับการเงินในสัปดาห์นี้วางแผนการเงินไว้ให้ดีๆนะพวกเราชาววันพุธครับเพราะว่าบ่งบอกว่าเหนื่อยยากสาหัสซะเหลือเกินได้มาก็หมดไปได้มาก็มีเรื่องที่จะต้องเสียและผมจะบอกว่ามันมีความคล้ายๆกันหลายวันมากเลยนะครับคือเสียไปกับเรื่องของการพนันเรื่องไม่เป็นเรื่องไอ้ความว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยอาจจะหมายถึงหนึ่งซื้อของที่ไม่จำเป็นหรือซื้อของจนเกินตัวการพนันนะครับหรือว่าการเสี่ยงดวงต่างๆอาจจะแบบโอ๊ยอั้นมาหลายงวดขอลงสักหน่อยเถอะอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะครับให้ระวังไว้นะระวังไว้เพราะว่ามีเกณฑ์เสียเยอะมากสำหรับผู้ที่เกิดในวันพุธนะครับส่วนในเรื่องของการงานระวังไว้นิดนึงนะครับมีปัญหานะเรียกว่าเหนื่อยแหละแล้วก็มีปัญหากับทั้งตัวเรื่องงานแล้วก็กับตัวคนด้วยนะครับระวังจะเจอปัญหากับเพื่อนร่วมงานไว้นิดนึงอะไรก็ตามแต่สัปดาห์นี้ใจเย็นได้ใจเย็นนะครับมองดูไปถึงอนาคตบ้างถึงวันข้างหน้าบ้างเฮ้ยถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยเราฟาดงวงฟาดงานขึ้นมาวันต่อๆไปจะมองหน้ากันติดไหมจะทำงานกันได้ไหมมองถึงตรงนี้ไว้นะครับเพราะนี่คือคำแนะนำจากไพ่ที่บ่งบอกว่าอย่ามองแค่วันนี้มองถึงวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่นะในเรื่องของการงานนะครับและด้วยความที่การงานมันมีปัญหาแหละทุกคน อาจจะต้องโฟกัสเรื่องของการงานเยอะยุ่งวุ่นวายกับการงานทำให้งานเนี่ยมันมีเข้ามาเยอะแต่การบ้านน่ะไม่ค่อยมีทำให้ชีวิตรักนะครับในสัปดาห์นี้เหมือนจะอยู่คนเดียวบ้างงานซะมากกว่านะครับอยู่กับงานซะมากกว่าทำให้ไม่ค่อยได้มีเวลากับคนรักสักเท่าไหร่แต่หนึ่งอย่างนะครับสิ่งที่ไพ่บ่งบอกมาไพ่ประจำตัวของคุณได้ไพ่ชื่อว่าเอโลเอโลหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่าพิธีกรรมต่างๆสัปดาห์นี้มีเกณฑ์สูงมากนะครับที่คุณจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการไหว้พระสวดมนต์พิธีกรรมต่างๆพิธีกรรมครั้งนี้ไม่ได้หมายถึงในเรื่องของพุทธเสมอไปนะครับไม่ว่าคุณจะเป็น ฮินดูนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคริสเตียนหรือว่าคุณจะเป็นชาวมุสลิมก็ตามแต่จะมีการเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับเข้าไปทำกิจการเนี่ยหรือว่ากิจกรรมทางศาสนาของคุณในสัปดาห์นี้นะครับหรืออีกในหนึ่งเนี่ยไพ่ก็ยังแนะนำว่าทำเถอะในศาสนาของคุณไม่ว่าจะนับถืออะไรไหว้อะไรก็ตามแต่ทำแล้วจะดีนะครับในสัปดาห์นี้ส่วนถ้าอยากจะขยายความในเรื่องของช่วยเหลือสังคมบ้างทำบุญบ้างทำอะไรดีไพ่ใบนี้ชื่อว่าอีทอีทคือสิ่งที่มันอยู่นิ่งหมายความว่ายังไงครับก็ลองไปช่วยเหลือคนที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยผู้ป่วยติดเตียงขยับไม่ได้อัมพฤกษ์อัมพาตหรืออีกในหนึ่งนะครับมีตังหน่อยอยากจะถวายพัดลมให้วัดก็ได้อยากจะติดแอร์ให้วัดก็ได้เช่นเดียวกันเพราะมันคือความหนาวเย็นนะครับนี่คือทั้งหมดของผู้ที่เกิดในวันพุธครับ ถึงเวลาของชาวพฤหัสกันบ้างนะครับสัปดาห์นี้เนี่ย การเงินดีซะเหลือเกินไพ่การเงินขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกว่าการเงินดีแหละในสัปดาห์นี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นฟรีแลนซ์นะครับในช่วงสัปดาห์นี้มีเกณฑ์สูงนะว่าจะได้เงินเข้ามาแต่ว่าช่วงต้นต้นสัปดาห์เนี่ยเรื่องของการงานเนี่ยมันมีปัญหานิดนึงเพราะฉะนั้นค่อยๆคิดค่อยๆทำกันไปนะครับต้นสัปดาห์มีปัญหาไปปลายสัปดาห์จะดีขึ้นแต่เรื่องของการเงินในสัปดาห์นี้ดีแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญไพ่ประจำตัวของคุณเนี่ยมันบ่งบอกถึงการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสัปดาห์นี้ถ้าเกิดว่าทำงานกันเป็นดูโอนะครับออกไปหาเงินร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยทำงานร่วมกันมีโอกาสที่จะปิดจ็อบได้มีโอกาสที่จะได้รับเงินมาในสัปดาห์นี้ของชาววันพฤหัสนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้นะครับในเรื่องของเฮฮาปาร์ตี้มากจนเกินไปมันก็มีเกณฑ์การเสียเงินได้เช่นเดียวกันนะครับให้ระวังเรื่องของอาหารการกินปาร์ตี้หนักจนเกินไปหรือการมีปัญหาเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนฝูงในสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดในวันพฤหัสแต่ในเรื่องของความรักนะครับมันช่างเหมือนกันมากๆกับคนที่เกิดในวันพุธเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนวันพุธกับวันพฤหัสอยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันผมบอกได้เลยนะครับต่างคนต่างทำงานไม่มีแรงทำอย่างอื่นแน่นอนนะฮะไม่หวานแหววในสัปดาห์นี้ เรียกว่าบ้างานมากกว่าบ้ารักในช่วงสัปดาห์นี้ของชาววันพฤหัสนะครับส่วนคำแนะนำบ่งบอกว่าอะไรก็ตามแต่นะครับถ้ามีปัญหาเข้ามาไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนไม่ว่าจะเป็นกับงานให้รีบเคลียร์อย่าให้มันยาวจะเกินไปแล้วมันค้างค้างคาคาอารมณ์กันนะครับรีบเคลียร์รีบตัดจบปัญหาอะไรเข้ามาให้รีบจัดการให้เรียบร้อยนะครับหรือมีงานเข้ามาแล้วให้รีบรับงานไปเลยสำหรับคนที่เป็นฟรีแลนซ์ในสัปดาห์นี้นะครับส่วนในเรื่องของทำบุญทำบุญที่ไหนดีผมเปิดขึ้นมาสองใบให้นะครับสำหรับชาววันพฤหัสบ่งบอกถึงโรคภัยต่างๆหรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพหนักๆนะครับมาจากเรื่องของความรักผมแนะนำชัดเจนมากเลยนะครับลองไปทำบุญให้กับวัดพระบาทน้ำพุดูเพราะว่ามันเป็นโรคที่เกี่ยวกับ อะไรที่เป็นเรื่องของความสืบพันธุ์เรื่องของกามโรคอย่างนี้นะครับก็เอาเงินไปถวายให้กับวัดพระบาทน้ำพุหรือว่าจะเป็นเรื่องของข้าวของสิ่งของต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันนี่คือทั้งหมดของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสครับ มาถึงชาววันศุกร์กันบ้างนะครับบอกได้เลยว่าสัปดาห์นี้เนี่ยไพ่ประจำตัวของคุณชื่อว่าอันเซอร์อันเซอร์คือการพูดการติดต่อประสานงานและเรื่องของการศึกษานั่นเองนะครับและทีนี้นี่แหละมันบ่งบอกให้ในเรื่องของการเงินก็ดีนะครับเรื่องของการงานก็ดีจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือทั้งเรื่องของการงานแล้วก็การเงินเลยเพราะฉะนั้นนะครับถ้ามีการคุยงานดีลงานประสานงานกับอะไรที่ไหนแล้วคนคนนั้นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นพี่นะครับหรือว่าเป็นหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยปิดดีลได้ง่ายปิดดีลได้ดีและมีความช่วยเหลือทำให้ได้งานมาและได้เงินเข้ามาในสัปดาห์นี้แน่นอนนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์แต่ว่าในเรื่องของปัญหาเนี่ยให้ระมัดระวังนะครับปัญหาเดิมๆที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วปัญหาซ้ำๆซากๆโดยเฉพาะปัญหากับแฟนกับคนรักนะครับเพราะว่าในสัปดาห์นี้สามวันดีสี่วันร้ายนะครับขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์เหวี่ยงวีนกันง่ายทำให้ในไพ่ตำแหน่งของคำแนะนำเนี่ยบ่งบอกเรื่องของคนรักขึ้นมานะครับลองเอาใจเขามาใส่ใจเราให้มากๆนะครับอะไรที่หนักนิดเบาหน่อยก็ลองดูวางได้ก็วางจะได้ไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะครับและที่สำคัญเนี่ยมันมีเรื่องของปัญหาจากคนเก่าแฟนเก่ากิ๊กเก่าเข้ามาสร้างปัญหาด้วยไงก็เลยต้องมีการจัดการนะฮะความรู้สึกของตัวเองรวมถึง take care ความรู้สึกของคนที่คุณรักไว้ด้วยในสัปดาห์นี้นะครับส่วนในเรื่องของอยากจะไปทำบุญทำทานทำอะไรที่ไหนดีนะครับไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ทอนทอนหมายถึงเรื่องของอารมณ์ต่างๆที่มันแบบหงุดหงิดวุ่นวายงุ่นง่านอะไรอย่างเงี้ย ง่ายที่สุดเลยคือนั่งสมาธินะครับไม่ว่าจะเป็นนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านหรือว่าจะไปเข้าคลาสอบรมสมาธิไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เขามีไหมถ้ามีไปก็ได้นะครับหรือว่าอยากจะไปช่วยเหลือคนก็ลองดูนะครับคนที่เขามีสภาพปัญหาทางอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเช่นคนที่มีปัญหาทางด้านของจิตอะไรอย่างเงี้ยลักษณะนั้นก็ได้เช่นเดียวกันถ้าตีไปในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไพ่ใบนี้มียักษ์อยู่ในภาพไปไหว้ได้ก็คือท้าวเวสสุวรรณหรือว่ายักษ์ต่างๆนั่นแหละนะครับที่มีอยู่ในพุทธศาสนานะแต่ว่าโดดเด่นสุดแน่นอนไม่พูดถึงไม่ได้ก็คงจะเป็นท้าวเวสสุวรรณที่แนะนำให้ทุกท่านไปไหว้กันสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์สัปดาห์นี้ครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับผมเตือนนิดนึงนะไพ่ประจำตัวของคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเข้าสังคมการปาร์ตี้นู่นนั่นนี่เข้าใจเลยนะมีการปลดล็อกขึ้นมาก็อาจจะอยากออกไปกินหมูกระทะบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ยังมีบ่งบอกนะครับว่าจะหมดไปกับการเดินทางหรือว่ารถลาในช่วงนี้ขับรถลาเรามัดระวังนิดนึงนะครับระวังเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าเสียเงินซ่อมไปด้วยแล้วก็ส่วนเรื่องของการเดินทางไม่ว่าจะเป็นเที่ยวหรือไปอะไรก็ตามแต่มันจะหมดเงินเยอะก็เลยต้องเตือนกันไงไม่ว่าจะเป็นการกินการเข้าสังคมการเจอเพื่อนนะครับหรือว่าการท่องเที่ยวการเดินทางไปไหนหมดเงินเยอะนะในสัปดาห์นี้เพราะว่าไพ่ตำแหน่งปัญหาคือเงินที่เป็นเงินก้อนเงินที่มันเยอะระวังนะครับวางแผนการจับจ่ายใช้สอยไว้ให้ดีๆสำหรับผู้ที่เกิดในวันเสาร์สัปดาห์นี้ส่วนเรื่องของการงานไม่มีอะไรมากครับเป็นอยู่ยังไงก็เป็นอยู่เดิมๆนะครับเรียกว่าทำงานเป็นรูทีนในช่วงนี้ปัญหาที่เจอก็เป็นปัญหาเดิมๆจากสัปดาห์ที่แล้วนั่นแหละส่วนคนที่เป็นฟรีแลนซ์ก็เป็นงานเดิมๆสัปดาห์ที่แล้วเป็นยังไงสัปดาห์นี้ก็ยังวนเวียนอยู่อย่างนั้นนะครับไม่มีอะไรใหม่เข้ามาเป็นลักษณะรูปแบบงานเดิมๆหรืออีกในหนึ่งนะครับคืองานที่คุณได้รับมอบหมายเนี่ยเป็นงานที่เคยได้ทำมาแล้วก่อนหน้านี้เช่นเดียวกันส่วนในเรื่องของความรักนะครับก็อย่าคาดหวังนะว่ามันจะแบบโอ้ต้องหวานอะไรมากมายสัปดาห์นี้อยู่กันแบบเพื่อนพึ่งพาอาศัยกันได้ในสัปดาห์นี้ไม่หวานก็จริงแต่ว่าเรื่องของแรงใจมาเต็มที่ในเรื่องของความรักนะครับส่วนคนที่โสดเหรอโสดคนที่คุณดูอยู่บ่งบอกว่ายังเป็นเพื่อนยังไม่ใช่แฟนในช่วงสัปดาห์นี้นะครับชาววันศุกร์และคำแนะนำบ่งบอกว่าใจเย็นๆก็แล้วกันนะสัปดาห์นี้ต้นสัปดาห์มันเหนื่อยหน่อยแหละค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของคำแนะนำอยากจะมูที่ไหนอยากจะไหว้พระทำบุญที่ไหนหรือว่าทำบุญอะไรดีไพ่ใบนี้คือรากูนะครับรากูคือน้ำเพราะฉะนั้นคำแนะนำในการทำบุญสัปดาห์นี้ถวายน้ำนะครับถวายน้ำให้กับพระถวายน้ำให้กับทางวัดนะครับจะเป็นน้ำดื่มหรือว่าจะช่วยเรื่องของค่าน้ำหรือพ่วงค่าไฟไปด้วยก็ได้ใส่บาตรก็อย่าลืมนะครับเอาน้ำใส่บาตรด้วยแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือง่ายๆเนี่ยแหละบางคนหลายๆคนนะอาจจะมีหิ้งพระที่บ้านอาจจะมีห้องพระก็เปลี่ยนน้ำพระเป็นประจำนะครับสัปดาห์นี้หรือว่าเปลี่ยนทุกวันเลยได้ยิ่งดีนี่คือทั้งหมดของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ครับ นี่คือทั้งหมดนะครับดวงรายสัปดาห์ของคนทั้งเจ็ดวันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ไปจนถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคมดูแล้วเป็นยังไงบอกคอมเมนต์เราได้นะครับหรืออยากจะให้ปรับเสริมตรงไหนอยากจะให้มีอะไรเพิ่มเข้ามาก็บอกเราได้เช่นเดียวกันกลับมาเจอกันใหม่นะครับในวันศุกร์หน้าและอย่าลืมดูแล้วนอกจากคอมเมนต์กดไลค์นะครับกดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเราด้วยและอีกหนึ่งช่องทางที่จะสามารถติดตามดวงชะตาของคุณนะครับหรือว่าคอนเทนต์ดวงต่างๆได้คือที่ YouTube Fanpage ของผมนะครับเข้าไปติดตามได้นะไปกดไลค์กันได้ที่ Mint Rune Tarot by The YUK ขึ้นข้างล่างตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับมาแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับทุกวันศุกร์สองทุ่มแบบนี้กับรายการดวงวันศุกร์ครับ